ง้อสำเร็จแล้วอ้วนรังสิตพาลูกเมียกลับไทยแล้วค่ะ เผยโมเมนต์อบอุ่นหลังใจหวิดเตียงหัก ก่อนหน้านี้ได้เกิดปัญหาไม่เข้าใจกันจนต้องหอบลูกชายบินกลับเกาหลีสำหรับคู่ของอ้วนรังสิตและภรรยาสาวมะม่วง หรือปักฮยอนซอน ซึ่งอ้วนนั้นก็บินไปตามง้อภรรยาทั้งน้ำตา พร้อมปรับความเข้าใจกันสำเร็จแล้วล่ะค่ะ ซึ่งล่าสุดอ้วนรังสิตก็ได้ออกมาเผยคลิปที่ทำเอาแฟนๆหลายคนใจชื่น ที่เจ้าตัวกำลังพามะม่วงและน้องโรฮาเดินทางกลับมาอยู่ที่ไทย หลังไปอยู่เกาหลีด้วยกันมานานนับเดือน พร้อมแคปชั่น โรฮากลับไปหาโรงเรียนก่อนนะครับ หลังจากที่ได้โพสต์คลิปดังกล่าวออกไป ต่างมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากค่ะ